ให้สังเกตดูที่ chandelier
โอ้ chandelier สวยมาก ใหญ่พามาเยี่ยมใครก่อน <laughs> อ๋อ
อันนี้ค่ะไปเยี่ยมเพื่อนนะคะ อุ้ยน้องส้มมันคืออะไรอ่ะ
Hey, Upper East Siders, Gossip Girl here, and I have the biggest news ever. One of my many sources, Melanie ninety-one, sends us this. Spotted at Grand Central, bags in hand, Serena van der Woodsen. Was it only a year ago our it girl mysteriously disappeared for, quote, boarding school? And just as suddenly, she's back. Don't believe me? See for yourselves. Lucky for us, Melanie ninety-one sent proof. Thanks for the photo, Mel.
ทำไมไม่รีบลงมา
กลัวตกบันไดเมื่อกี้ลงไปแล้วรอบหนึ่ง
ไปไหนอะไรยังไง
ลื่นลงไปแล้วรอบหนึ่งค่ะอ่ะตอนนี้ อยู่ที่ไหนคะส้ม
ไม่ระถามหนูหนูจะรู้เหรอ
ๆอ่ามานี่มานี่
<laughs> ตัวเองพามาเที่ยวอ่ะโอเค
มาดูก่อนดูดู
อ่ะพามาเยี่ยมใครก่อน
อันนี้ค่ะมาเยี่ยมเพื่อนนะคะ
<laughs> อ๋อ
แม่วีนัสอยู่ข้างในเนาะ
แม่เดี๋ยวโอเลี้ยงมาให้ฝากนะคะ
เอ อกับข้าวไม่เอาอะไรนะข้าวหมูแดงโอเครู้เรื่องอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรานะคะอยู่ที่ Grand Central นะคะ Grand Central ก็คือสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดของแมนฮัตตัน
พานี่ไปเที่ยวเหรอ
พานี่ไปเที่ยวไปเลย
ไปไหน ไปไหน นั่งรถไฟไปไหนอ่ะ
ฮะ เปล่ามาเที่ยวสถานีรถไฟเฉยๆไม่พานั่ง
อ่ะแล้วไม่พานั่งรถไฟ อ่ะโอเคปิดรายการได้เลยพอละ
อ่ะสวัสดีค่ะไม่ใช่ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คืออ่าเป็นเหมือน
<laughs> เฮ้ย
food court ที่ทุกๆคนที่เดินทางรถไฟสามารถมาซื้อกินได้เมื่อก่อนจะไม่มีทางเดินเลยแต่ตอนนี้เนื่องจากโควิดเนาะแล้วก็ผู้คนก็ไม่ค่อยได้มาซื้อจับจ่ายอะไรมากนะก็จะเห็นโล่งๆอย่างนี้แหละแต่ก็ยังเปิดบ้างเพราะว่าสถานีรถไฟก็ยังใช้การคมนาคมทางนี้อยู่
อือหือ อ๋อมีการเดินทางอยู่จริงส่วนมากเขาเดินทางไปไหน
มีการเดินทางอยู่จริง ส่วนมากไปทาง north ของอเมริกา
North ก็คือเชียงใหม่
เออเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านพะเยาอะไรอย่างนี้
และเชียงราย <laughs> อ้าวเฮ้ย
ไม่ใช่แล้วแหละ
ใช่อยู่แหละ
ก็ทางแบบบัฟฟาโล
อ่า
ทางที่จะไปแคนาดาอะไรอย่างนั้น แต่จุดประสงค์แรกของเขาจริงๆคือจะสร้างให้เป็นสถานีที่ไว้เดินทางไกล
อ่า
จากนิวยอร์กไปชิคาโกอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็ไม่ถึงแล้วเพราะว่า
แต่ไปปะ อ๋อไม่ถึง
มีสถานีใหม่นั่นก็คือ Penn Station
อ่า
นี่อ่ะเห็นไหม
อุ๊ยสวยมาก
วิวสวยเนาะ
สวยมาก
อ่าภาพยนตร์หลายเรื่องนะคะ
อา
หนังหรือแม้แต่กระทั่งซีรีส์ที่นี่ชอบมากก็คือ Gossip Girl
อาที่แอบ
อย่างที่เราเห็นไปตอนต้น
ที่แอบเปิดไป <chuckles>
ใช่นั่นก็คือฉากเปิดตัวของ Gossip Girl นะคะ
อา
ซารีนาเวนเดอร์วูเซนก็
อืม อันนี้ Serena วุ้นเส้น
เปิดตัว ตอนนี้ซารีนาวินเซนนะคะ
<chuckles>
hall แรกก็คือ Vanderbilt Hall นะคะ
อะฮะ คือ
Vanderbilt Hall คืออ่ะให้สังเกตดูที่ chandelier
อ๋อ Chandelier สวยมาก ใหญ่โตอลังการ
เมื่อก่อน chandelier จะตกแต่งประดับประดาด้วยเทียน
อือฮึ
แล้วที่เนี่ยเป็นสถานีรถไฟแห่งแรกที่ใช้หลอดไฟในการใช่
ตื่นตาตื่นใจ
ที่ใช้หลอดไฟในการตกแต่งซึ่งแบบเฮ้ยอีดอกไฟฟ้ามึง
อา อ๋อ มาใหม่
เออมีไฟฟ้าอย่างเงี้ยคือ
ค อ๋อ
ทุกคนก็ตื่นตากับการใช้ไฟฟ้ามาก
ไหนทำหน้าตกใจ ตื่นใจยังไง
โอ้
อ๋อ อย่างเงี้ย อย่างงี้เลยเหรอ ตอนนั้นคนหน้าตกใจอย่างงี้เลยใช่เปล่า <chuckles> ตื่นเต้นอินเลยเหรอ
เอออินมากอินมาก
อินเลยเหรอ
เออ
เออ
เป็นการใช้ไฟฟ้าให้กับสาธารณูปโภคเป็นครั้งแรกนะคะ
อา เขาก็จะตกใจว่าใครจะจ่ายตังค์
เออเข้าใจไหมมึงหรือกูอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
เขาก็เลยบอกกูเก็บแท็กมึงนั่นแหละ
อ๋อ
โดนหนักๆไปเลยอย่างนี้
โอเค อา
อ่าแล้วก็ดูดูดูบนฟ้าสังเกตเห็นไหมว่าเอ๊ะเพดานมันเป็นรูปอะไรนะเนี่ยเห็นไหมพอซูมไปมันจะเห็นเป็นดาวแล้วรูปรูปบนเพดานนี่ก็คือแผนที่ดาวนะคะก็เปรียบเสมือนว่าเมื่อก่อนน่ะเวลาคนน่ะเดินทางอ่ะเขาก็ใช้ดวงดาวใช่ปะล่ะในการเดินทางว่าเออดาวกลุ่มนี้เราก็เดินทางล่องเรือไปกลุ่มนั้นอะไรเงี้ย
เอา อา อ๋อ จะไปทิศไหนดูจากดาว
ไปที่ ใช่ดูจากดาวแต่ตอนนี้มันก็เป็นการคมนาคมสมัยใหม่เราก็ใช้รถไฟแทนนะคะต้นต้นนนตักละทำไมถึงต้องสร้างใหญ่ขนาดนี้
อา อา เออ ทำไมอะ
สถานีรถไฟ
เพราะคนเยอะ นี่เดาเลย
ฮะฮะฮะ
ฮะ <chuckles> อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เอออันนี้ก็เพราะว่าความเป็นนิวยอร์กเนาะ
เออ เออ
เวอร์ไว้ก่อน
อา
เดี๋ยวเขาจะว่าได้แขกบ้านแขกเรือนมาก็ต้องรับต้อนรับให้เต็มที
อ่า
สร้างใหญ่ไว้ก่อน
ก็คือคนมาไม่มาไม่รู้เอาใหญ่ไว้ก่อนเปลืองงบไว้ก่อน
ใช่ ใช่เปลืองงบไปก่อนเพราะไหนๆเก็บ tax แล้วเก็บให้ทีเดียว
<chuckles>
อ่ะอันนี้ก็เป็นภายนอกของ Grand Central นะคะตรงที่ Main Entrance นะคะถนน สี่สิบสอง กับ Park Avenue นะคะ
อา
อ่าอันนี้ก็คือภายนอกภายนอกของที่นี่ก็มีจุดเด่นนะคะนั่นก็คือ
คือ
นาฬิกาทิฟฟานี่นะคะที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อ แต่คุ้นมากเลยนะ สถาปัตยกรรมอย่างเงี้ยเนี่ยคุ้นมาก
ใช่ คุณมากใช่ไหมเหมือน
ใช่ เหมือนฝรั่งเศส
ถูกต้องค่ะทำไมรู้อ่ะเคยไปเหรอ
เหรอ ไม่เคย <chuckles> ไม่เคย
ฮะเคยไปฝรั่งเศสเหรอ
เดา เดาพอแล้วอย่ามาส่องหน้าดิอาย
ทำไมรู้อ่ะ สถาปนิกที่สร้างที่นี่ก็คือไปเรียนร่ำเรียนรู้วิชาจากฝรั่งเศสมา
อา
ก็เลยสถาปัตยกรรมจะเหมือนสถานีรถไฟที่ฝรั่งเศสเลยนะคะ
อ๋อ
พามาเที่ยวเสร็จแล้วกลับบ้านเลยป่ะ
ตอนนี้ไม่ตอนนี้พาเที่ยวบ้าง
เออวันนี้พาไปไหนเรา
เนี่ยอยากเป็นนางแบบ
อยากเป็นนางแบบแล้ว
นี่ไปเห็นเขาประกาศรับสมัคร
เออ
Fashion Week New York Fashion Week นี้
อ่าฮะ
นี่ได้ปะดูก่อน เช็ค เช็คก่อน
ไหนขอเช็คซิ ได้แหละได้
ได้ไหม ได้นะดูหน้าก่อนหน้า
ได้ให้ หน้าก็สวยสวยมากนี่ได้ให้เลยจะจะไปเคลียร์
เทปหน้านี่ต้องใส่เสื้อผ้าใหม่แล้วไง เพราะเนี่ยเทปแรกที่เราจะหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่ฉะนั้นก็พานี่ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าสิ
เออ
เออ เพราะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเทปหน้ากันไป วันนี้ก็ใส่ชุดเดิมมาตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เออเปลี่ยนลุค total look อะไรอย่างนี้
ได้ ส้มๆจะพาไปช้อปปิ้งที่ไหนวันเนี้ย
อ่ะ ที่ไหนที่ดังๆล่ะ
ที่ไหนที่ดัง
ที่แบบว่าไม่มานิวยอร์กมันก็ต้องช้อปปิ้งที่นี่ไม่ใช่หรอ
ๆโอ้ย Fifth Avenue ไง มีทุกร้านมีทุกแบรนด์
<laughs> ไม่เอา ตังค์ไม่มี
แต่ไม่มีเหรอ
ไม่มี ไม่มี ล้างถ้วยยังไม่พอเลย
งานพาไปที่หนึ่ง
<laughs> ไปที่ไหน
เป็นเคล็ดลับ
รับแค่ไหน
ลับมากลับที่แบบ
หาเจอปะ รับแล้วจะหาเจอปะเนี่ย
อ่าหลังจากเดินมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็นะคะ แถลงการจากเมืองทิพย์
<laughs> ไม่ได
ไม่ได้เหรอ
้ ไปเลียนแบบเขานะ
โอ๊ยก็จะขอเกาะกระแสคุณแม่เขาสักหน่อยเหรอ
เขาจะเก็บค่าลิขสิทธิ์นะ
อะไรเนี่ยมาขุดหวยกันตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยดูสิ
ชี้ช่องทางรวยก่อน้
โอ ยชี้ช่องทางรู้ค่ะ
พาไปซื้อเสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าเดิมมาทั้งเทปแล้วเนี่ย
โอเค มันว้า อ่าค่ะถึงแล้วค่ะถึงแล้วนี่ไง
ตรงไหน
ร้านที่พาส้มๆมาช้อปปิ้งตรงนี้ค่ะ
อ่า
Buffalo Exchange ค่ะนะ
มาแลกควายเหรอ
ใช่ค่ะพาส้มๆมา ซื้อควายที่นี่นะคะอันนี้แหละก็คือเป็นโจทย์ที่ส้มๆให้มาก็คือเสื้อผ้าที่ไม่เหมือนคนอื่นพวกนี้ที่จริงมันจะต้องกลายเป็นขยะแต่คนนำมาขายต่อก็เหมือนกันแลกเปลี่ยนมือกันได้มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย
มาแลก อ๋อ
ก็ทำให้ ของที่ ควรที่จะเป็นขยะ ก็กลายมาเป็นของใหม่สำหรับคนที่ต้องการอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออร้าน
ก็คือเป็นเสื้อผ้ามือสอง
ใช่เห็นบางคนมาเจอแบบ High End Brand ในราคาที่แบบ
นั่นแหละแพงไหมเนี่ย
สิบ Steve Madden
คือ
คือแบรนด์หนึ่งแบรนด์ที่ปกติก็ร้อยกว่าเหลือสิบแปดเหรียญ
อ๋อ บ้าบอสิบแปดเหรียญ
เนี่ยเนี่ยซูมสิ
อุ้ยแต่นี่ใส่เก้านี่ใส่ไม่ได้ไงนี่ใส่ใส่หก
เออ อ๋อเหรอเท้าเล็กอย่างเงี้ยเหรอ
เท้าเล็กอืม
เท้าเล็กไปเนาะเออมันเบอร์ใหญ่ไปนะก็อดซื้อเนาะ
เอออ๋อมันก็มีแค่ชิ้นเดียวใช่ไหมเพราะเขามาขายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยชิ้นเดียว
โอ้อย่างนี้ก็ทิ้งเถอะ <laughs> เอามาขายทำไมเนี่ย
<laughs> เมาแร
<laughs> อ่ะเหรอ
ง บ้านอยู่ใกล้
อันนี้แถวไหนเนี่ยแนะนำซิเผื่อคนไทยที่เขามาเขาอยากจะมาช้อปปิ้ง
ๆอ๋อ Buffalo Exchange จริงๆมีหลากหลายสาขานะคะ
ไกลไหม
แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่ถนน
อื ม
twenty-six and sixth Avenue นะคะ อุ๊ย ดูสิ
อุ้ยนี่สวยมากราคาดี
เสื้อหนังดูดีสวยนะ ในละยี่สิบแปดเหรียญ
ยี่แปดเหรียญ
ก็เท่ากับหกร้อยบาทเอง
อืมแต่หนังดีมากเลยนะ
แล้วแบบดีอยู่อ่ะเออ เอออย่างที่นี่อ่ะก็แบบ ไม่ใช่แค่มาซื้อเสื้อผ้ามือสองอย่างเดียว เวลามาเที่ยวนิวยอร์กมาแมนฮัตตันขี้เกียจขนเสื้อผ้ากลับ
อืม
มาซื้อใหม่ละ ก็เอาเสื้อผ้าสองแทนที่จะไปทิ้งถังขยะ
อ่าก็ทิ้งเลย
ก็เอามาขายที่นี่เออมาทิ้งที่นี่แล้วก็เอาเงินที่ได้อะไปซื้อเสื้อผ้าแบบใหม่
อ่าเหมือนบางคนมาเที่ยวเนาะก็มาซื้อเสื้อผ้าเสื้อผ้าใส่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็แบบ
อย่างนี้ก็ได้ ใช่ เออกระเป๋าเต็ม
กระเป๋าเต็มไม่รู้ยังไงก็มาขายที่นี่ได้ใช่ไหม่แล้วเวลาเขารับขาย่เขาตีเงินเป็นยังไงอ่ะ
ใช ใช ก็เขาจะมีเกณฑ์ของเขาใหม่แค่ไหนแบรนด์
อ๋อเขาจะ
อยู่ในระดับไหนอะไร
อ๋อ
หรือก็มีวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติมากับเพื่อนใช่ปะล่ะ
อือฮึ
แล้วเพื่อนก็มีกระเป๋าเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็ช้อปปิ้งอย่างเงี้ยกระเป๋ามันแน่น แล้วอยากเราอยากได้เงินอย่างเงี้ยยืมตังค์เพื่อนเพื่อนไม่ให้ยืม
อืม
ก็ขโมยเสื้อผ้าเพื่อนมาขายได้
ว่า อ่าเหมือนเวลาหนูไปบ้านแม่หนูก็หยิบออกมาขายทิ้งอย่างนี้ได้แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนหายไป
เออ เออก็ ใช่ก็ทักกันเอ้าทำไมพกกระสอบมาด้วยเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ้าว
มาเจอกันร้านที่สองนะคะก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกัน อยู่ถนนยี่สิบหกเหมือนกันชื่อว่า Crossroads นะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็ เป็นคอนเซปต์เดียวกันกับร้านเมื่อกี้ก็คือ เสื้อผ้ามือสองขายหรือจะเอามาแลกใหม่ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
ใช่แต่ร้านเนี้ยจะค่อนข้างเป็นแบบ High End Brand กว่านิดนึง ดูนิดนึง Jimmy Choo นะคะถ้ามือหนึ่งก็จะประมาณ ห้าหกร้อย เนาะ อันนี้ก็จะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบนี้
อ๋อ
อืม ไปต่อนะคะ อาว่าไปซื้อของมือสองอะไรพวกเนี้ย
เออ
มันก็ไม่ได้แย่นะถ้าสมมติเราใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออเออ
มันเหมือนกับว่าบางคนน่ะ ที่ชอบอะไรที่มันเป็นวินเทจ ร้านพวกเนี้ยก็จะตอบโจทย์เขามากกว่าเสื้อผ้าใหม่ๆเนี่ยแหละมันจะทำให้การวนลูปของแฟชั่น
เออ
industry มันจบลงไป โดยที่ไม่มาจากผ้าและไปเป็นขยะแต่มันยังเป็นผ้าและเป็นของใหม่สำหรับคนบางคนที่ยังต้องการมันอยู่
อ่า เหมือนผัดกันใช้ผัดกันเปลี่ยนผัดกันใส่อย่างนี้เนาะก็ดีนะ
ใช่ ใช่เป็นไงบ้างสองร้านนี้ถูกใจหรือยังคะ
ไม่ถูกไปเลยปะ
ฮะ
ฮะต้องพูดเหรอไม่ถูก
ยังไม่ถูกใจเหรอเออ ไม่ถูกเหรองั้นงั้นพาไปร้านที่ถูกใจหน่อยไป <laughs> ไม่ใช่ ไปไหนอ่ะ
มันต้องข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
มันไม่ข้ามตรงนี้สิลูกเดินไปเดินไปดีๆ
อ้าวเหรอ อ่ะเร็วๆจะถึงแล้ว
อ่ายังไง ไม่ถึงสักที
หนึ่งร้านได้ดวงใจนี่ แต่งตัวสุภาพหรือเปล่าเล่าลงเข้าร้านพนักงานเขาเช็คเลยนะ
พนักงานเขาเช็คเหรอว่าไป
เช็คว่าแต่แต่งตัวมีตังมีอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เขาไม่เข้าราคาขอบอก
ร้านนี้มันเป็นยังไงนะ
ระดับ Chanel luxury อีกแล้ว
เออ อะไรอ่ะเขาขนอะไรลงมาเนี่ยส้มๆ
เอ้ย warehouse เพิ่งเอาของมาส่ง
เอา warehouse เหรอ
นี่เป็นคอลเลคชันใหม่ ที่กำลังจะเข้าร้าน
แวร์ warehouse เหมือนคนเอาทิ้งแล้วเลยอ่ะ
ไม่ ของใหม่
ไม่เหรอ
ใช่เขาเอามากำลังจะขึ้น display ใหม่เป็นคอลเลกชันใหม่ นี่เป็นของคอลเลกชันใหม่หมดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะตีกันแล้วเห็นไหมพนักงาน
อ่ะงานการ
ลูกค้าตีกันเข้าร้านนะ
อันนี้เหรอคือร้านที่ส้มๆจะพามา
ใช่ The Goodwill
ตัว
อ๋อนะ
อันนี้มันคือร้านที่เขาเอาของมาบริจาคกันไม่ใช่เหรอส้มๆเล่าสิ
ไม่เขาบริจาคเหรอ
ก็ร้านเนี้ยเขาเอาของมาเห็นไหมเขาเห็นไหม
แม่เข้าใจผิดหรือ เปล่า
donation drop off เนี่ยเหมือนเหมือนที่ที่เขาเอาของที่ไม่ใช้แล้วมาทิ้งหรือเปล่าส้มๆ
ไม่ใครไม่ใช้ใช้อะไรของดีทั้งหมด
เนี่ยดูสิเนี่ยก็เขาลงมาจากรถบัสขนาดนั้นน่ะ
เอาไว้เข้าไปดูข้างในก่อนแล้วแม่จะรู้เองว่าของ
อ่ะเข้าไปสิ คุณเป็นยังไงเออ
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เสื้อผ้าเยอะอยู่นะอ๋อมันก็ไม่ใช่มีแต่เสื้อผ้าอย่างเดียวก็มีงานศิลปะด้วย
ใช่งานอาร์ต
อ่ะอธิบายสิ Goodwill คืออะไรยังไง
Goodwill คือของที่ทุกคนผลัดกันใช้เหมือนกันอ่ะด้วยแม่จะแต่งงานหรือเปล่า
อุ๊ย ส้มๆจะแต่งงานแล้วแหละอย่างเงี้ยชุดแต่งงานสวยนะอันนี้คือคนที่เขาไม่ต้องการแล้วเขาเอามาบริจาคอย่างเงี้ยเหรอ
แต่งเสร็จแล้วผลัดกันแต่ง
อ๋อผลัดกันแต่ง
ไม่ได้บริจาคนี่พูดบริจาคอะไรผลัดกันแต่ง
โอเค โอเคผลัดกันแต่ง
มันไม่ใช่ร้านมือสองอย่างที่แม่พานี่ไปมันคนละแบบกัน อันนี้คือ
อ่า
ผลัดกันใช้ผลัดกันแต่ง
ก็เหมือนกันนั่นแหละว่ะคือเป็นร้านอ่าที่มีคอนเซปต์ว่าสมบัติผลัดกันชมก็มีหลากหลาย
ใช่ ของถูกมากเลยนะ ถูกกว่าที่แม่พานี่ไปนะ
โอ้โหถูกมากไงเห็นไหม
อ่ะไม่รู้ สิบสามบาท
Woman's Dress นะคะ
สามบาท
เฮ้ยมันคือเสื้อผ้าแบบดี
ดีเลยนะสิบสามบาทเนี่ย
สิบสามบาทก็คือในราคาเท่ากับประมาณสี่ร้อยบาทบ้านเรา
ไปงานพงงานพรอมอ่ะ ได้เลยนะ
อื
เด็กน้อยอย่างเงี้ย
มมีคราบเลือดหรือเปล่าส้มๆเนี่ย <chuckles> เนี่ยมันอาจจะมีอุ๊ยส้มๆมันคืออะไรอ่ะมันเป็นแบบ
ไม่คือ
บางทีเหรอ
เอาให้เห็นเลยว่าใส่ไปงานกินกาแฟจริง กาแฟเปื้อน
อ๋อ แฟนหลุดอ๋อ
ใส่ได้จริงเขาจะโชว์แล้วว่าใส่ได้จริง
ใส่ได้จริงเนาะ โอเคนี่คือผ้าคนเป็นแล้วเอามาขาย <chuckles>
<laughs> ไม่รู้เป็นหรือตายก็ไม่รู้
คือเวลาเราจะเอาของมาบริจาคเนี่ยแล้วก็ใส่ถุงแล้วมาหย่อนตู้ข้างหน้าได้เลยเหรอ
ได้เลยค่ะบางคนเขามีแบบเสื้อผ้าไม่ได้ใช้แล้วเขาก็มาหย่อนตู้
อ๋อแล้ว
บางคนเขาอยากทำเป็นใบกำกับภาษีไปลดหย่อนภาษีนะว่าเรา
ก็ได
donate ก็ได้
้
แล้วเขาก็จะมาขายต่อส่วนเงินที่ได้ก็คือเงินที่ได้จากการขายต่อก็จะไปนำเข้ามูลนิธิต่างๆ
อา
ที่เขาไปช่วยเหลือกัน
อื ม
เป็นหนึ่งใน community ที่ดีนะคะ ช่วยกัน
อืม
อย่างกางเกงตัวนี้เห็นไหม
เออมีรอยขาดด้วย
นี่ รอยขาดนี่ไม่ได้เป็นแฟชั่นนะ
เออคือ
ลากมาสองเมตรจากถนน
<chuckles>
พอสิ้นใจปุ๊บเอามืออั่งจมูกปุ๊บอ่ะตายแน่นอนถอดเลย
โอ๊ย ถอดกางเกงเลย
เอามาขายทันที
ทำไมจิตใจโหดร้ายมาก
ใช้กันต่อผลัดกันชมไง มัน
ผีหลอกไหม
<laughs> เดี๋ยวซื้อให้แม่หนึ่งตัวนะจะได้มีเพื่อน
ไม่เอากลัว
จะได้มีเพื่อนนะ
กลัว
นี่เห็นไหมคราบเลือดยังอยู่เลยเนี่ย แข็งไม่ได้แข็งเพราะอะไรนะ แข็งเพราะคราบเลือดนะ
โอ๊ยกลัว
บ้าไปเสื้อผ้าบางดีก็บางอย่างก็ดี
อ๋อ ก็คือว่าถ้าเราไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน
บางอย่างก็มีผี
ก็คือเอามาทิ้งไว้ที่นี่บริจาค
ใช่ ใช
แล้วคนเขาก็จะเลือกคัดเลือกว่าอันไหนควรเก็บ
่
อันไหนไม่ควรเก็บ อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ดีกว่าไปทิ้งในขยะที่มันเป็นภาระของพนักงานรีไซเคิล
I see.
เรามาทิ้งที่นี่เลย คนเขาจะได้มาขายต่อ
อืม อ้าวมีหนังสือด้ว
มีหนังสือด้วยใช่
ย อืม อ่ะก็ถือว่าที่นี่ก็เป็นทางเลือกของคน
ทางเลือก
อีกทางหนึ่ง ถ้าใครมาเที่ยวนิวยอร์ก
ใช
อยากได้ของถูก
่ อะ
ก็
เห็นไหม
มาแวะดูได
สตีฟมาดงมาดั้มอย่างเงี้ย
้
มีหมดนะร้านนั้นแม่ก็มีใช่ไหมร้านนี้ก็มี
เออ เออ
สิบหก เหรียญอย่างเงี้ย ข้างเดียวนะ
ข้างเดียว <laughs> มีข้างเดียว
ข้างเดียว มัน rare item ไง
อีกข้างหนึ่งไปตามหากันเอาเองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อีกข้างหนึ่งอยู่ สืบสวนอยู่
<laughs>
ยังไม่หลุด
ไม่จำเป็นต้องซื้อของที่ราคาแพงเสมอไป
ไม่ต้อง
ของถูกและดีก็ยังมีอยู่
มีอยู่
เออ โอเคค่ะ อ่ะ
อ่ะ
ขอตัวพาส้มๆไปช็อปก่อนนะคะ
เออนี่จะซื้ออันนี้กลับบ้าน
เอาอันนั้นไหมคะไม่ให้อันนะคะ
อันนี้เขาขายไหม
ไม่ขายเขาจะเอาไว้เผื่อไฟไหม้
ขายหมดทุกอย่างในร้านนี้ขายหมด
โอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ขาย อันนั้นไม่เอาส้มๆกลับมาก่อนไม่เอา